โค้ชเลยแนะนำว่าเช้าๆใส่โปรแกรมสมองตัวเองเลย ตื่นขึ้นมาใส่โปรแกรมสมองตัวเอง ถ้าสมมุติว่าตื่นขึ้นมาทำได้นะคะ อย่างโค้ชทำทุกวัน โค้ชนั่งสมาธิ ห้านาที สิบนาที กำหนดลมหายใจเข้าออก whatever จะเป็นพุทโธยุบหนอพองหนอ หรือจินตนาการอย่างเดียว หรือฟังเพลงคลาสสิกไปด้วย โค้ชจะใช้เพลงคลาสสิกไปด้วย เปิดเพลงเบาๆ อ่า เพราะว่าการที่เราเราฟังเพลงคลาสสิกไปด้วย แล้วเรานั่งสมาธิไปด้วย เราจะแบบเชื่อมต่อกับจักรวาลได้เร็วมาก เพราะว่าคลื่นมันจะอยู่ในคลื่นของอัลฟา ในคลื่นที่มันสงบ แล้วมันจะสื่อ มันจะไม่มีแรงต้าน แล้วมันจะ ใส่เป้าหมายใส่โปรแกรมของเราไว้เลยว่าฉันเกิดมาเพื่อเป็นอะไร ฉันต้องการอะไรในตอนนี้ เอาสั้นๆ เป็นคำจำกัดความของตัวเอง เป็น self-talk คุยกับตัวเอง คุยกับตัวเอง ฟังเสียงตัวเอง ในใจของตัวเองต้องการอะไร แล้วจินตนาการสิ่งนั้นทุกเช้า ห้านาที สิบนาทีก็ได้ แล้วก่อนที่จะลุกไปทำอะไร อันนี้คือตอนเช้านะคะ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ย ถามว่าสำคัญมากไหม สำคัญมาก อย่างคอร์สของอาจารย์บัณฑิตก็จะมีนอนเฉยๆก็รวยได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ก่อนนอนเนี่ย ร่างกายเรามันล้า สมองเราก็ล้า เพราะเราคิดตรรกะมาเยอะมาก พอก่อนที่จะหลับตานอนเนี่ย หลังจากเรานอนในจิตใต้สำนึกมันจะทำงาน เพราะตอนนั้น พอตอนนั้นน่ะ เราก็สั่งโปรแกรมจิตของเราตามใส่จิตใต้สำนึกของเราเลยตามเป้าหมายของเราที่เราต้องการเลย ว่าฉัน จะไปอยู่อเมริกา อยู่ในอเมริกาแล้วมันเป็นอย่างนี้ คนรอบข้างฉัน มันเป็นคนต่างชาติทั้งหมด หัวขาวทั้งหมดเลย อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็หรือไม่ก็ฉันจินตนาการถึงบ้านหลังใหญ่นี้ บ้านหลังใหญ่มันจะรู้สึกยังไง ฉันเดินเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง เปิดประตูเข้าไปมีกลิ่นของความ เป็นยังไง หรือว่าบ้านจะเป็นโทนสีสว่าง นั่งลงบนโซฟาสวยๆยังไง จินตนาการไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปแบบนี้ก่อนนอน แล้วถ้าก่อนนอนตอนที่จินตนาการนั่งสมาธิได้ห้านาทีสิบนาทีก็ทำเลย นั่งสมาธิไม่ต้องกำหนดพุทโธหยดพุทหนอยุบหนอพองหนอพุทโธก็ได้ค่ะ แค่เรารู้ลมหายใจเข้าออกแล้วเราก็จินตนาการ visualization ที่บอกเนี่ยนะคะ ไว้ ตามเป้าหมายของเรา อืม สิบสี่วัน ยี่สิบเอ็ดวัน สามสิบวันทำได้หมด แต่เมื่อไหร่ทำครบ สิบสี่ วัน คุณจะเปลี่ยนละ ความคิดคุณจะมีวินัยทางความคิดมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงทางความคิดคุณ เริ่มเห็นความสุขเข้ามาในชีวิตคุณ และเริ่มเห็น เหตุการณ์ต่างๆที่ เขาหาทางนำมาให้คุณในตามเป้าหมายของคุณเลย ไม่เชื่อก็ลองดูค่ะ โค้ชลองมาแล้ว โค้ชลองมาแล้ว โค้ชถึงกล้า confirm ว่ามันเป็นความจริง แล้วก็มีความสุขมาก และจะไม่มีทางกลับไปทุกข์อีกต่อไปเลย จริงๆค่ะ ลองดูนะคะ โค้ชซันเดย์สอนวิชาความสำเร็จและความสุข พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย